ดาบิด เดเคอา ลงอินสตาแกรมส่วนตัว ประกาศอำลาปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังการเจรจาสัญญาไม่เป็นผลสำเร็จ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึก พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ไม่ได้ต่อสัญญากับนักเตะชาวสเปนอย่างที่ตกลงกันเบื้องต้น อาจเป็นสัญญาณที่ทำให้เขาเริ่มหาทางออกจากทีม ถึงแม้ว่าเขาอาจต้องยอมรับค่าเหนื่อยที่ลดลงจากที่เคยเป็น สถานการณ์นี้อาจส่งผลต่อสภาพจิตใจของนักเตะ และอาจส่งผลกระทบต่อความสามารถในการแสดงผลงานของเขาบนสนาม เดเคอา ได้โพสต์อำลาแมนยูเรียบร้อยแล้ว เขาเองได้มีส่วนร่วมในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเป็นระยะเวลานานถึง 12 ปี ความสามารถของเขาได้รับการยกย่องอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นจากการเก็บ 190 คลีนชีต การได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสร 4 ครั้ง หรือถุงมือทองคำของพรีเมียร์ลีก 2 ครั้ง การที่ เดเคอา เป็นนักเตะคนสุดท้ายที่เหลืออยู่จากยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ที่เคยชนะแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งสุดท้ายในฤดูกาล 2012 ถึง 2013 จะทำให้เขาถูกจำไว้ในความทรงจำของแฟนๆ และสโมสรแมนยูอย่างยาวนาน ส่วนการที่แมนยูเตรียมเดินหน้าปิดดีลกับอังเดร โอนาน่า นักเตะของอินเตอร์มิลาน เป็นการที่สโมสรมองหาสำรองที่ดีสำหรับตำแหน่งของ เดเคอา โอนาน่า ถือเป็นนักเตะที่มีความสามารถและประสบการณ์ในการแข่งในลีกยุโรประดับสูง ความสามารถของเขาจะช่วยสโมสรในการที่จะมีการแข่งขันในฤดูกาลหน้าได้มากขึ้น